โอเค เราลองมาไปต่อกันนะคะ 8,700 เนาะก็ไม่ขออะไรมาก ถ้าไปถึงหมื่นก็ได้พัน นิดๆก็ถือว่าโอเค อย่าบาปแล้วกัน เปิดแรงซะด้วย เดี๋ยวจะถึงไวไง ไม่อยากอยู่นานหรอก เอามาเท่าไหร่นะ 8,700 นี่ 8,700 เท่าไหร่ไม่รู้ลืม เดี๋ยวไป 8,700ถ้วนแล้วกัน เล่นไกลไม่ได้เลย อ่ะ โอเค หายไปพันละ ลึกๆ 60ได้อยู่100ตอนนี้ เธอคิดว่ามันจะถึงให้ไวๆไหม
เจ้า
มีโอกาส ถ้าเข้าค้อนเนี่ยก็ได้อยู่ละมั้ง1,000ถึงไหมวะ
สายฟ้าจงลงมา
2,000ถึง ก็ได้ประมาณเกือบ 1,500 เนาะ เพราะมา 8,700 ใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้เท่าไหร่10,000 กับ 500ตาใหญ่ยังไม่เข้าเลยนะ ไม่เข้าจริงๆแม่ เกิน มันไม่เข้าเลยอะเกินไปจริงๆ ตัวใหญ่ ฉันลองเล่นต่อดูแต่แบบ ก็เข้ายากอยู่ว่าไม่ได้ อ่ะ วงล้อมาอีก เกินไหม10,000 กับ 500อ่ะ
เจ้าควรได้รับรางวัล
โอเค เออ ค่อยดูได้อะไรบ้างหน่อยนะ ไม่ใช่ไม่ได้อะไรเลยแบบ นี่ก็ได้เมื่อกี้เท่าไหร่ 8,700 ตีไป 9,000 เนาะ 9,000 10,000 11,000 ก็ได้ 2,000 นิดๆก็โอเคไม่แย่ จะรอเจอมังกรดีไหมล่ะ จะเข้าให้ไหมก่อน เข้าให้ก็แย่
เจ้าคู่ควร
เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ 11,000 เกินอยู่แล้วแหละ 12,000 ถึงไหม
สายฟ้าจงลงมา
ทำไมมันดูน้อยจังวะ 800ทำไมมันดูน้อยจังวะ เนี่ย ได้ 2,000 8,700 9,700 17,000 17,000 3,000 ได้ 3,000 อ่ะ พอแล้วกันแค่นี้เนาะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย